โอ้พ่อทำไมมันมีสีเหลืองกับสีเขียวครับมีสองสายพันธุ์เหรอครับพ่อ
อ๋อ ครับมีสองสายพันธุ์ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ใน อันนี้เกรดเอเป็นสายพันธุ์แสนหวานครับ
แสนหวาน
หวานนุ่มอันนี้หวานนุ่มนี่เป็นพันธุ์ไอ้จันฉายเป็นสีเหลืองนี่หวานกรอบ
โอ้โห โอ้โหนี่ครับ
กรอบ
แปะป้ายเกรดเอเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นข้าวจองแล้วครับนี่คุณตาอุดมก็จองแล้ว
เอานี่ ตาอุดมจองนะครับใคร
ก็จองแล้ว
นี่ห้ามแตะนะครับของตาอุดมนะครับอ๋อพ่อถ้าใครจองก็จะแปะป้ายอย่างนี้เขียนไว้ในลูกนี้เลยเหรอ
นะ <laughs> ใช่ผม ใช่ผม
อ้าวพ่อถ้าผมจะเซอร์ไพรส์วันแม่เนี่ยผมจะบอกว่ารักแม่ครับเนี่ยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
โอ้ รักแม่ดำเนี่ยได้ใช่ไหมพ่อ
<laughs> ได้หมดเลย
โอ้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากวันใกล้วันแม่แล้วอยากจะเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ มีใช่มีเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาจองวันแม่นะน่าจะเขียนชื่อสลักชื่อแม่ตรงนี้เนาะ
ของแปลกๆเนาะ เนี่ย ไหน อ๋อนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ได้อย่างดีเลยนะเชื่อว่านอกพ่อนอกบ้านเราเนาะ
จ้ะ เออ ใช่ครับ
เมล่อนหากินยากนะครับ
ลูกไหน <laughs> ลูกไหนเราจำไม่ได้แหละ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อกิมฮงพระศรีครับอยู่บ้านมะลูจรุงตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะ
เลมอนเนี้ยพ่อปลูกเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
เอาเป็นปีแรกครับ
ปีแรกเลย
เพิ่งเริ่มปีแรกครับ
อุ้ยแล้วภูมิใจไหมพ่อปีแรกนี่ก็ออกลูกให้เห็นเนี่ยโอ้โห
ครับครับครับ
ชื่นใจแทนเลย
ชื่นใจเลยเพราะว่ามันปีแรกเราทำได้ขนาดนี้แล้วก็โอเคแล้วครับ
โอ้ครับลูกสวยๆมากเลยเนาะไอ้ลูกนี้มันประมาณกี่โลพ่อ
ครับลูกสวยมาก อันนี้ลูกหนึ่งแล้วโลครึ่งฮะ
โลครึ่งนะครับ
ลูกเกรดเอก็โลครึ่งเลี้
ไอ้ต้นหนึ่งพ่อจะเลี้ยงลูกไว้กี่ลูกครับพ่อ
ยงไว้ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวเพื่ออะไรพ่อ
ครับ ก็เพื่อให้ลูกมันโตได้ขนาดได้ไซส์ที่มันตลาดต้องการเงี้ยเป็น
ดูแลพิถีพิถันเป็นอย่างดีนะพ่อ
ครับ <laughs> เป็นเกรดพรีเมียมอ่ะ
โอ้โหเนี่ยครับผม
ต้อง ทำให้ลูกค้าเขาไอ้พึงพอใจฮะ
ครับได้แนวความคิดยังไงเนาะถึงมาเริ่มปลูกเมล่อนเนี่ยพ่อ
ก็เนื่องจากว่า ตลาดบ้านเรานี่ไอ้เมล่อนนี่ยังไม่แพร่หลายมีน้อย
มีน้อย
มีก็มีน้อยครับ
โรงเรือนของพ่อเนี่ยมันกว้างใหญ่เท่าไหร่พ่อ
<laughs> กว้างไอ้6 เมตรคูณ14 เมตร
ครับ
ครับ
ลงต้น เลมอนได้ทั้งหมดกี่ต้น
ตรงนี้ <coughs> ได้230 ต้น
โอ้แปลว่าในโรงเรือนนี้ก็ต้องมี เลมอนอยู่ประมาณ200กว่าลูกเลยพ่อ
สองใช่ครับ200 กว่าลูกครับเฉพาะหน้าฝนนี่ทำยากมากเลย
โอ้ ครับ
พวกไอ้เมล่อนเป็นพืชที่อ่อนไหวต่อโรคต่อไอ้แมลงศัตรูพืชต่างๆเป็นพืชที่อ่อนไหวเพราะทำยากคนที่จะปลูกน่ะน้อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นถ้าปลูกง่ายแบบนี้คนก็ปลูกเยอะแล้ว
เกลื่อนเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็เกลื่อนอันนี้ปลูกยากมาก
อ๋อพ่อปลูกยากๆอย่างเงี้ยพ่อขายยังไงเนี่ย
โอ้ขายถูกมากเลยครับหน้าสวนนี่กิโลละ110ครับ
ฮะ 120 บาทเอง
ครับ
โอ้ยจะไปหาที่ไหนเลมอนกิโลละ120บาท
<laughs> ใช่ ครับ
โอ้
ราคาก็ยังมันถึงครึ่งของทุเรียนเลย <laughs> ดูยากดู
ครับผมดูนะครับ ขั้นตอนวิธีการปลูก ค่อนข้างจะยากเนาะ
ใช่ดูยากกว่า
พ่อกว่าจะมันจะติดลูกออกผลอย่างเงี้ยน่ะพ่อต้องปลูกไว้กี่เดือนเนี่ย
โอ้ โอ้ปลูกเนี่ยอีก 70 กว่าวันครับ
มันปลูกได้ทั้งปีไหมพ่อ
ปลูกได้ทั้งปีแต่ว่ามันจะ
อ่า
ดูแลไอ้ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนจะดูแลยากหน่อยแต่ปลูกได้ทั้งปี
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคนที่เอาใจใส่ก็สามารถทำได้
ครับ แล้วอุปสรรคสำคัญของการปลูกเมล่อนนี่มันมีอะไรบ้างพ่อ
ก็มีเรื่องโรค
ครับ
พวกเชื้อรานี่สำคัญนะพวกเชื้อรานี่ถ้าเราดูแล ไม่ดีอ่ะเชื้อรามันจะขึ้นหรืออาจจะเกิดจากการรดน้ำเกินไป
อืม ครับ
เป็นโรคโคนเน่า
อืม
แต่เราต้องมันสังเกตเนาะมันจะมีน้ำขึ้นตามขอบใบเนี่ยรู้ว่าน้ำมันเยอะแล้วเราต้องล
ครับ อ๋อครับ แล้ววิธีการให้น้ำของพ่อเนี่ยให้ยังไงเนาะพ่อ
ดน้ำ ให้ด้วยไอ้ระบบน้ำหยดครับให้ระบบน้ำหยดทีนี้
อืม นี่ ให้เพื่อนๆดูครับพ่อเนี่ยระบบการจัดการดีมากๆครับ
ครับ ครับ
หญ้าไม่ขึ้นไม่ให้ขึ้นให้เห็นแม้แต่ต้นเดียวเลยนะพ่อใช้ผ้าคลุมแล้วก็เจาะรูอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ใช่ผม
แล้วก็ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหัวน้ำหยดใช่ไหมพ่อ
ใช่ผมหัวน้ำหยด
โอ้ส่งไปเงี้ยเปิดวาล์วตรงนี้ก็ลดทั้งแปร
เปิดวาล์วใช่
เลยใช่ไหมพ่อ
ครับผม
แล้วพวกไอ้ศัตรูพืชมันมีไหมพ่อ
คือปลูกพืชไม่ค่อยมีเพราะมีในโรงเรือนระบบจัดการมันง่ายไม่ค่อยมี
ครับ ลูกสีเขียวกับสีเหลืองอันไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้อร่อยมันแล้วแต่ลิ้นฮะ
อ๋อ
บางคนก็ชอบสีเหลืองลิ้นเขาชอบแบบหวานประมาณนี้กรอบประมาณนี้บางคนก็ชอบสีเขียวหวานประมาณนี้แล้วนุ่มขนาดไหนก็เอาแล้วแต่คนชอบอ่ะ
นะฮะ ครับ ถ้าใครตัดสินใจไม่ถูกก็เอาไปทั้งสองเลย
ใช่เลยครับ
<laughs> เอาพ่อจะตัดวันไหนฝากบอกพี่น้องหน่อย
ก็ตัดวันที่8ที่9สิงหาครับก็เหมาะกับ พี่น้องที่ เอาเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่จะมาที่นี่ได้เลยไม่ยากครับมาที่มลูจรุงนี่
ครับ
หาง่ายไม่ยาก
ครับ เอาพ่อมาไม่ถูกขอเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อ 088-044-9735 ครับลุงกิมฮงครับ
โทรมาสั่งได้
โทรมาสั่งได้ครับจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับก็สนใจรีบจองนะครับเดี๋ยวไม่ทันวันแม่นะ
ครับผม
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เกษตรซอกราวขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ